ที่จะมาเตือนคุณ ชีวิตคุณจะพกกระดาษสองแผ่นนี้ติดตัวกับคุณตลอดเวลา เพื่อย้ำเตือนให้เรารู้ว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าแค่ไหน ในมือของครูนี้นะคะ เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันแม่ นี่คือจดหมายจากแม่ของพวกคุณ จดหมายนี้กำลังจะบอกคุณว่า คุณมีค่ายังไง กับเขา นะคะ เขาหัวเราะนะ ตอนที่เขาได้รับโจทย์นี้ไป เขาหัวเราะเขาเขิน แต่ครูอยากให้คุณได้อ่าน สิ่งที่ออกมาจากใจของเขาค่ะเขาอาจจะไม่ใช่นักเขียน แต่คุณจะพบสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้วสิ่งนี้ จะเป็นยา ที่รักษาทุกโรคของคุณ วีหนึ่งคะ วีสองยกมือค่ะมารับเลยค่ะวีสามค่ะ วีสี่ ห้า หก เจ็ดเอ้ยไม่ใช่แปดโทษลูกสิบ สิบเอ็ด และสิบสองทุกคนคะ ทีละคนนะคะ ทีละคน แชร์ให้เพื่อนฟังถึงความรักของ คุณแม่ของเราค่ะไล่ไปทีละวีเลยค่ะ อย่าเพิ่งเปิดของเรานะคะไล่ไปตั้งแต่หนึ่งค่ะ
ยืนไหมคะ
ยืนเลยลูกยืนเลย
จดหมายถึงลูกน้องมุกลูกสาวสุดรักสุดหัวใจของแม่ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล เมื่อแม่ได้ฟังเพลงนี้ที่ไรหัวใจของแม่จะพองโต เต็มเต้นตันไปด้วยความรักความเป็นแม่ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีหนูเกิดมาในโลกนี้ ขอบคุณสวรรค์ที่ประทานพรส่งหนูให้เกิดมาเป็นลูกแม่ หนูมาเติมเต็มชีวิตของคำว่าครอบครัวให้สมบูรณ์ ทั้งแม่กับป๊ารักหนูสุดหัวใจ หนูคือนางฟ้าตัวน้อยๆของแม่ตั้งแต่เล็กจนโตหนูไม่เคยทำแม่เสียใจ หนูคือแก้วตาดวงใจของแม่มาตลอด ไม่ว่าจะวันไหนๆวันนี้วันพรุ่งนี้และตลอดไป ความสุขของแม่คือการที่ได้เห็นรอยยิ้มแววตาประกายของความสุขที่เกิดขึ้นในสิ่งที่หนูทำ ในสิ่งที่หนูชอบ และนั่นคือความสุขของแม่แล้วแหละ ไม่ว่าวันนี้หรือวันไหนๆแม่จะคอยชื่นชมและเป็นกำลังใจให้หนู ให้หนูทำในสิ่งที่หนูรัก และประสบความสำเร็จตั้งใจทำให้เต็มที่นะลูกแม่เชื่อว่าหนูทำได้แม่รักหนูมากที่สุดเลย แม่รักหนูมากที่สุดในโลกเลยค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บแม่ติ๋ว
ไปค่ะภูมิ
โอ้ย เยอะจัง สิบสิงหาห้าเจ็ดภูมิลูกรัก ลูกคือดวงใจของแม่ พอแม่รู้ว่ามีลูกแม่จะทำจิตใจให้มีความสุข แม่สวดมนต์ทำสมาธิทุกวันเพื่อแม่จะได้มีลูกที่เป็นคนดี เพราะแม่นึกเสมอว่าการที่เราได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกัน เป็นบุญคุณ เป็นคู่บุญกันนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุด ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราไม่สามารถเลือกเกิดได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก เพราะลูกเป็นคนดีเป็นที่รักของทุกคนเป็นคนกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกคน ลูกไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังในตัวลูกเลย มีแต่ให้ความสุขสบายใจปลื้มใจ และภาคภูมิใจในตัวของลูก ที่ลูกเป็นอภิชาตบุตร ลูกเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และคุณยาย ลูกมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มีความรักให้กับทุกคนในครอบครัว ลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตแม่ แม่ภาคภูมิใจ และจะเป็นผู้ที่ให้กำลังใจลูกให้สมปรารถนาในสิ่งที่ลูกใฝ่ฝัน ในการที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนเพราะลูกเป็นคนที่มีจิตใจดีและเป็นคนดีในสังคม ความดีต้องคุ้มครองคนดีให้มีความสุขในชีวิตแน่นอน แม่ภาคภูมิใจในตัวลูกภูมิที่สุดรักลูกภูมิมากค่ะ
ไป วีสามค่ะ
แม่หนูต้องบ่นแน่เลย
สองหน้าเลยเหรอคะ
ลูกมีความหมายต่อแม่ ลูกคือคนที่ทำให้แม่มีความสุข ลูกคือคนที่ทำให้ชีวิตของแม่มีจุดมุ่งหมายปลายทาง ลูกคือคนที่แม่รักมากที่สุดในชีวิต แม่เฝ้ารอคอยและพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะมีลูก แม่ใช้เวลานานถึงสิบสี่ปี แม่จึงมีลูกจักจั่น ลูกอาจจะไม่รู้ว่าตั้งแต่ลูกเกิดมาแม่รักและห่วงใยลูกทุกวันทุกเวลา ลูกจะหิวไหม ลูกจะหนาวไหม กลัวลูกจะไม่สบาย กลัวลูกจะไม่มีความสุข ลูกทำให้แม่มีกำลังใจในการทำงาน ในการเดินทาง อดทนต่ออุปสรรคขวากหนามที่เข้ามาในวิถีชีวิต และสามารถผ่านพ้นปัญหาต่างๆมาได้ ลูกทำให้แม่ต้องรักษาสุขภาพอนามัยให้ตนเอง สมบูรณ์แข็งแรงเพื่อที่จะได้อยู่เฝ้าดูลูกและความเจริญก้าวหน้าของลูกต่อไปตราบนานเท่านาน ลูกจักจั่นไม่เคยทำให้แม่ผิดหวัง ลูกกล้าแสดงออก เป็นที่รักเสมอ สิ่งไหนที่ลูกทำแล้วมีความสุข แม่ยินดีสนับสนุนส่งเสริมทุกอย่าง แม่จะรอวันที่ลูกประสบความสำเร็จในชีวิต ได้ทำงานที่ชอบและมีความสุขในทุกๆวัน ขอให้ลูกมุ่งมั่นสู่เส้นทางที่หนูใฝ่ฝันอย่างเต็มที่ แม่อยากย้ำเตือนลูก เข้ามาอยู่ตรงนี้เพราะอะไร หนูอยากเป็นนักร้องนักแสดง ขอให้ตั้งใจตั้งมั่นและขยันเรียน ขยันซ้อมทุกอย่าง ให้โอกาส โอกาสเรียนรู้เหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้ง่ายๆ จะไขว่คว้าได้ง่ายๆ อย่ามัวสนุกสนานเพลิดเพลิน รักลูกที่สุด
โอเค ไปค่ะ
ลูกคือดวงใจของแม่ทุกลมหายใจ น้องคือคนที่สำคัญที่สุดของแม่ น้องคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด ในชีวิตของแม่ แม่อยู่ได้มีชีวิต ดำเนินอยู่เพื่อลูกวันนี้ แม่รู้ว่าน้องต้องทนลำบากก็แม่ อยู่ดูแลเป็น ในทุกสิ่งทุกอย่างครับแม่ เราสองคนไม่เคยแยกจากกัน น้องเป็นเด็กดี เป็นสุภาพบุรุษลูกผู้ชายที่ดูแลแม่ยามแม่ไม่สบาย คอยเป็นห่วงเป็นใยยาแม่ต้องขับมอเตอร์ไซค์ ไปทำงานทุกครั้ง ถึงที่ทำงานน้องต้องโทรถามแม่ ทุกครั้งทุกวันว่าแม่ถึงที่ทำงานแล้วนะ แม่รู้ว่าน้องห่วงใยกลัวแม่เป็นอันตราย มันเป็นความรักของน้องปอน ที่ทำให้แม่ตลอดเวลา เราจะมีกันและกันตลอดไปแม่สัญญาจะดูแลตัวเองให้ดีน้องก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเป็นคนดี ต่อตัวเองและผู้อื่น ไม่เบียดเบียนผู้อื่นรักลูก
น้องเมย์ลูกแม่นก ตั้งแต่วันแรกที่ได้พบหน้า